คนที่มีความวุ่นวาย ติโน่น ตินี่ ไอ้นั่นไม่ดี ไอ้นี่เสีย คนประเภทนี้ หลวงพ่อบอกว่า คือคนที่ไม่รู้จักคำว่าธรรมดา พูดเป็นภาษาไทยๆเขาเรียกว่า กิเลสมันยังเลยหัวอยู่ ปลดอารมณ์นั้นเสีย ถ้าจิตของเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา อะไรมันจะมาก็ถือว่ามันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้น ไม่ต้องไปติ สิ่งใดที่แก้ไม่ได้ อย่าไปแก้มัน อย่าไปแก้ที่วัตถุ อย่าไปแก้ที่บุคคล มาแก้ที่ใจเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดา ทำไมเราจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจะต้องดิ้นรน อย่าเป็นคนช่างติ ถ้าจะติก็ติที่ตัวเรา ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษ โจทย์ความชั่วของตัวเองไว้ให้เป็นปกติ จงอย่าสนใจจริยาของบุคคลอื่น และการเจริญสมาธิ จงอย่าทำเพื่อโอ้อวด การเจริญสมาธิที่จะทำให้ได้ดี ให้ถือใจความพระพุทธเจ้าว่า ใครเขาจะมีกินมาก ใครเขาจะมีกินน้อย ใครเขาจะอ้วนมาก ใครเขาจะอ้วนน้อย ใครเขาจะมีสาวกมาก ใครเขาจะมีสาวกน้อย คนนั้นมีสมบัติมาก คนนี้มีสมบัติน้อย คนนั้นเจริญสมาธิจิตวิปัสสนาญาณ ยังแต่งตัวสวย ยังผัดหน้า ยังทาแป้ง ใครเขาจะดีจะชั่วอย่างไร เป็นเรื่องของเขา จงอย่าไปสนใจ เราจะนั่งสมาธิ ก็จงอย่านั่งให้บุคคลอื่นเห็น ถ้าหากทำไปอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังมีอุปกิเลสอยู่มาก คนที่ติดในรสอาหาร ก็เป็นคนโง่นั่นเอง ไม่ใช่เป็นคนฉลาด อาหารประเภทไหนจะมีรสประเภทใดก็ตาม กินเข้าไปแล้วมันก็ป่วย มันก็แก่ มันก็เต็มไปด้วยความสกปรก เราก็ไม่ควรติดในรสอาหาร ถือว่ากินเพื่อยังชีพ ยังอัตภาพให้เป็นไป จงอย่าสนใจในร่างกายของเรา จงอย่าสนใจในกายของบุคคลอื่น จงอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆทั้งหมด ถ้าเราไม่สนใจ อารมณ์ติดมันก็ไม่มี เมื่อไม่สนใจกายเรา ไม่สนใจกายเขา ไม่สนใจในวัตถุธาตุ จิตมันก็โปร่งจากกิเลส ความโกรธ ความโลภ ความหลง มันจะมาจากไหน คำว่าไม่สนใจ ไม่ใช่โยนทิ้ง มีเก็บรักษาไว้ทำให้มันเป็นประโยชน์เท่านั้นพอ ตายแล้วเลิกกัน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บันทึกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บันทึกในหนังสือพ่อรักลูก หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อ่านเป็นธรรมทาน พรหมญาเด็กวัดท่าซุง